สวัสดีครับ ต่อมาก็เป็นมุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้ก็ ผมมาเข้าแทนคุณแชมป์นะครับ วันนี้คุณแชมป์ติดธุระในช่วงเช้านะครับ เริ่มต้นด้วยภาพของ Set Index กันก่อนนะครับ หลังจากที่ดัชนีปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ก็ปรับตัวเข้าสู่แนวต้านที่บริเวณ high เดิมนะครับ ระดับ 1,345 นะครับ หลังจากปรับตัวขึ้นทดสอบนะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบมา 3 วันนะครับ จะเรียกได้ว่ากระชากขึ้นเนี่ยยังเรียกไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยยังทรงตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในภาพย่อยนะครับ ภาพราย 30 นาทีเนี่ย SET Index นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการแกว่งตัวที่เป็นโทนลักษณะ sideway นะครับ แนวต้านกรอบบนเนี่ยอยู่ที่ 1,348 บวกลบตรงนี้นะครับ ส่วนกรอบล่างนะครับ สามารถมองได้เป็นรูปแบบ ascending triangle นะครับ ซึ่งมีแนวรับกรอบล่างนะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,340 นะครับ ดังนั้นทิศทางการ breakout นะครับในวันนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ถ้าหลุดกรอบล่างเนี่ยมีโอกาสย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณ 1,333 นะครับ กรณี breakout กรอบบนขึ้นไปได้เนี่ย อันนี้จะเป็นทั้งการ breakout กรอบบนของภาพเล็กนะครับ รวมถึงการ breakout high เดิมที่บริเวณ 1,345 นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,360 ได้นะครับ ถ้าเรามาดูในตัวของ Market Breadth Indicator นะครับ เราจะเห็นได้ว่าณตอนนี้เองเนี่ยตัวของเปอร์เซ็นต์หุ้นนะครับที่ทำ New High ในรอบ 4 สัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับ 20% นะครับ ซึ่งยังสูงกว่าหุ้นที่ทำ New Low ในรอบ 4 สัปดาห์นะครับ ซึ่งอยู่ที่ระดับ 11.74% นะครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของตัว Market Breadth นะครับ หรือว่าไส้ในของหุ้นนะครับ ในดัชนีเองเนี่ยยังคงเป็นบวกอยู่นะครับ เพราะหุ้นที่ทำ New High นะครับ ตอนนี้ยังมากกว่าหุ้นที่ทำ New Low นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอาจจะให้ bias นะครับ ถ้ามีจังหวะสะสมกำลังนะครับ แล้วก็ breakout ขึ้นไปนะครับ อันนี้คิดว่ามุมมองนะครับน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ กรณีที่หลุดกรอบล่างลงมานะครับ อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นการหลุดลงมาแล้วก็ไม่ได้ปรับตัวลงเยอะนะครับ เพราะไส้ในเนี่ยยังถือว่าดูดีอยู่นะครับ ในด้านของหุ้นแนะนำวันนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวของติดล้อนะครับสำหรับตัวติดล้อเองเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับโครงสร้างราคามันทำ lower high lower low ลงมาต่อเนื่องนะครับ คราวนี้เนี่ยมุมมองนะตอนนี้โครงสร้างราคาของตัวติดล้อนะครับ มีการเปลี่ยนไปนะครับ มีการยกฐานขึ้นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเป็นลักษณะของ pattern นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของ bull flag ที่มีการ breakout ผ่านกรอบบนขึ้นมาได้แล้วนะครับ เลยมองว่าตัวของติดล้อนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ มีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นได้นะครับ แนวรับของตัวติดล้อนะครับ อยู่ที่บริเวณ 17.40 นะครับ ในด้านของแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 18 บาทนะครับสำหรับตัวแรกเป็นตัวติดล้อนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ BH นะครับหรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงในก่อนหน้านี้นะครับล่าสุดเนี่ยราคาย่อตัวลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับหลังจากที่ลงมาแตะเส้น200วันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันมีแท่งเทียนกลับตัวนะครับที่เรียกว่าตัวของ รูปแบบ bullish engulfing นะครับซึ่งก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวที่กินแท่งเทียนก่อนหน้าขึ้นไปนะครับก็มองว่าการย่อตัวในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวรับของตัว BH นะครับอยู่ที่167นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่จุด swing high เดิมนะครับในรอบที่ผ่านมาที่173 บาทนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ STA นะครับส่วนตัว STA เนี่ยยังแกว่งตัวในกรอบของ Uptrend Channel นะครับแนวโน้มเนี่ยยังดีนะครับเป็นลักษณะ Sideway Up ตามกรอบนะครับตอนนี้เนี่ยการย่อตัวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยยืนได้ที่เส้น200วันนะครับมองว่ามีโอกาสเร่งตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านกรอบบนได้นะครับที่บริเวณ 13.80 นะครับในด้านแนวรับเนี่ยอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย20วันนะครับตอนนี้ก็ 12.90 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะ trading ในกรอบของ Uptrend Channel นะครับย่อซื้อขึ้นขายตามกรอบได้นะครับโดยทั้งหมดก็มี3ตัวนะครับติดล้อนะครับ BH แล้วก็ตัวของ STA นะครับเดี๋ยววกกลับมาที่ตัวของ Set50 Index Future สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว S50 S26 นะครับถ้าเราไปดูในภาพราย30 นาทีนะครับตัวนี้ก็ภาพคล้ายๆของ Set Index นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีจังหวะที่ราคาปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณกรอบบนนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ณตอนนี้ pattern เองนะครับเหมือนกับตัวของ Set Index เลยนะครับกรอบบนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ900นะครับส่วนกรอบล่างเนี่ยอยู่ที่บริเวณ888นะครับช่วงนี้เนี่ยสามารถเก็งกำไรสั้นๆได้นะครับเป็นลักษณะการ trading ในกรอบนะครับเข้าใกล้กรอบบนเนี่ยก็เปิด short ได้แล้วก็ถ้าปรับตัวลงมาเข้าใกล้กรอบล่างเนี่ยก็สามารถเปิดสถานะ long ได้นะครับเป็นลักษณะการ trading ในกรอบจนกว่าจะเห็นการ breakout เลือกทิศทางนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของราคาทองคำนะครับช่วงนี้นะครับแม้ว่าความผันผวนจะลดลงมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังแกว่งตัวนะครับระดับ 200-300 เหรียญต่อวันนะครับทองคำณตอนนี้เองนะครับแนวโน้มเนี่ยเป็นลักษณะ sideway นะครับปรับตัวขึ้นแรงแล้วก็ปรับตัวลงมาแรงนะครับการทดสอบตัวของ uptrend line ยังสามารถยืนได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูรอบการ rebound ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันกด high ลงมานะครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวนะครับเป็น pattern รูปแบบสามเหลี่ยมนะครับแนวรับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 5,665 นะครับแล้วก็แนวต้านกรอบบนนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 5,100 นะครับดังนั้นตัวของทองคำช่วงนี้เนี่ยถ้าจะเล่นผมอาจจะแนะนำเป็นลักษณะการเก็งกำไรในกรอบแนวรับแนวต้านนะครับเป็นลักษณะย่อเปิด long นะครับแล้วก็ rebound ขึ้นไปก็สามารถเปิด short ได้นะครับส่วนอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับที่ตอนนี้เองเนี่ยอ่อนแรงกว่าตัวทองคำก็คือตัวของ silver นะครับหรือก็คือโลหะเงินนะครับเพราะว่าตัวทองคำเนี่ยไม่ได้หลุด low นะครับของรอบที่ปรับตัวลงมาแรงๆนะครับแต่ตัว silver เองเนี่ยมันมีจังหวะที่ปรับตัวหลุดลงไปนะครับเช้านี้เนี่ยเริ่มดึงกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าในเชิงเปรียบเทียบเองเนี่ยตัวทองคำเนี่ยยังมีโครงสร้างราคาที่แข็งแรงกว่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะ bias ฝั่ง long นะครับผมมองว่าให้ long ตัวของทองคำนะครับส่วนคนที่อยาก bias ในฝั่ง short เนี่ยผมมองว่าให้ short ตัวของ silver ได้นะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาตอบคำถามนักลงทุนกันนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวของ AEON นะครับ สำหรับตัว AEON นะครับปรับตัวลงมาเข้าใกล้บริเวณแนวรับ low เดิมแล้วนะครับมองว่าตัวของ downside เนี่ยเริ่มจำกัดนะครับแต่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ซื้อสะสมเพื่อถือระยะกลางนะเพราะว่าตัว AEON เนี่ยจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวที่ไม่ได้หวือหวามากนักนะครับแนวรับที่บริเวณกรอบล่างตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 95 นะครับแนวรับแรกแล้วก็ low เดิมนะครับอยู่ที่บริเวณ 93.50 นะครับย่อเข้ามาโซนนี้เนี่ยผมมองเป็นจังหวะในการเข้าสะสมได้นะครับส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ 98.75 นะครับแล้วก็ต้านหลักที่มองว่าถ้าเก็งกำไรเนี่ยสามารถเก็งกำไรการขึ้นปิด gap ได้นะครับอันนี้จะอยู่ที่บริเวณ 101.50 นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ Qualcomm นะครับ สำหรับตัว Qualcomm นะครับรอบนี้ย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ถ้ารอบนี้นะครับสามารถยกฐานขึ้นได้เนี่ยมันจะเป็นการยกฐานแล้วก็จะพลิกแนวโน้มนะครับกลับไปเป็น sideway up ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฟอร์มตัวรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับมันมีการ breakout ขึ้นมานะครับดังนั้นตัว Qualcomm เนี่ยแนวรับที่บริเวณ 7.62 ตรงนี้นะครับอาจจะสามารถเข้าไปซื้อเก็งกำไรได้นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 4.88 นะครับเส้น 20 วันต้านแรกแล้วก็ต้านที่2เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 5.05 นะครับ คุณศรีสุดาถามตัวแนวรับของตัว silver เข้ามานะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาที่ตัว silver สักนิดหนึ่งนะครับแนวรับของตัว silver นะตอนนี้เองเนี่ยอยู่ที่หางที่ลงไปทำ low เมื่อเช้านะครับ 64.70 ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของแท่งเทียน hammer ด้วยนะครับวันนี้ก็อาจจะลุ้นช่วง rebound สั้นๆได้นะครับสำหรับตัวของ silver นะครับแต่ว่าภาพใหญ่เองเนี่ยยังกดฐานลงมานะครับถ้าดูโครงสร้างราคาของตัว silver เนี่ยมันมีการทำ lower high และ lower low แล้วนะครับตอนนี้ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ KKP นะครับ สำหรับตัว KKP นะครับแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะครับราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นทำ new high ได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเดี๋ยวตัว KKP เริ่มเห็นสัญญาณตัวของ bearish divergence เล็กๆนะครับช่วงสั้นเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่จะย่อ rebound สลับลงมาได้นะครับแต่ว่าแนวโน้มใหญ่เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับถ้ามีอยู่มองว่ายังสามารถถือได้นะครับยังไม่น่าห่วงนะครับแนวรับตอนนี้ก็ 70.50 นะครับแนวรับแรกแล้วก็แนวรับที่2เนี่ยอยู่ที่เส้น 20 วันนะครับ 69.25 นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของ BCPG นะครับ สำหรับ BCPG นะครับแนวโน้มสวยเลยนะครับฟอร์มตัวเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมแล้วก็มีการ breakout ผ่านกรอบบนขึ้นมาได้นะครับอันนี้มองว่ามีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับสำหรับแนวรับเองเนี่ยอยู่ใกล้ๆแนว breakout ของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ7.40 บาทแล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ8บาทนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนแนว breakdown ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ สวัสดีคุณศิรินทร์นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวของ AAI นะครับ สำหรับตัว AAI นะครับเป็นสัญญาณการกลับตัวแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทำนิวโลมาต่อเนื่องนะครับรอบนี้เองเนี่ยแนวโน้มพลิกมาเป็นบวกจากการที่ราคายกฐานขึ้นได้นะครับมองว่าราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นนะครับเป็นลักษณะ sideway up นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวตามกรอบของ Up Trend Channel ได้นะครับเพราะว่าพฤติกรรมราคาในช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะเห็นเป็นการขึ้นสลับย่อนะครับตัวนี้สามารถเก็งกำไรในกรอบได้นะครับแนวต้านกรอบบนของตัว AAI ตอนนี้นะครับอยู่ที่บริเวณ 4.50 บาทนะครับสำหรับแนวรับเนี่ยอยู่ที่กรอบล่างบริเวณ 4.22 นะครับสามารถเก็งกำไรแบบย่อซื้อขึ้นขายตามกรอบได้นะครับสำหรับตัวของ AAI นะครับ คุณปรวินนะครับสวัสดีนะครับถามตัวของ BLA เข้ามานะครับ ตัวของ BLA ตอนนี้เป็นลักษณะไซด์เวย์นะครับแต่อาจจะต้องเริ่มระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการปรับตัวทำ new high รอบที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสัญญาณ bearish divergence นะครับจากตัวของ RSI นะครับส่วนแนวรับนะครับที่ไม่ควรหลุดละกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ up trend line นะครับอยู่ที่บริเวณ 20.30 นะครับอันนี้เป็นจุดที่ไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยจะทำให้แนวโน้มที่เป็นขาขึ้นเสียไปนะครับในด้านของแนวต้านอยู่บริเวณไฮเดิมนะครับ 21.30 ตรงนี้นะครับก็สามารถเก็งกำไรในกรอบได้นะครับแต่ว่าถ้าหลุดกรอบล่างนะครับอันนี้ต้องยอมคัดออกมานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของดูโฮมนะครับ สำหรับตัวของดูโฮมนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะได้ลุ้นนะครับสัญญาณกลับตัวในรูปแบบของ Inverted Head and Shoulder นะครับตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมีไหล่ซ้ายมีหัวนะครับตอนนี้ทำไหล่ขวาเสร็จแล้วแล้วก็กำลังขึ้นทดสอบแนวต้านของ neckline นะครับตัวนี้สามารถเก็งกำไรแบบ breakout ได้นะครับถ้า breakout ผ่านแนวต้าน neckline ที่ 3.72 นะครับอันนี้ follow ขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายคือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับอยู่ที่ 3.84 นะครับก็แนะนำเป็นการเทรดแบบ breakout นะครับตอนนี้ก็ถือว่าจ่อตัวของ neckline แล้วนะครับสำหรับดูโฮมนะครับ ต่อไปนะครับคุณหนูยิ้มแก้มป่องถามตัวของGoogle เข้ามานะครับ GOG80 นะครับ สำหรับแนวรับนะครับอันนี้ก็อยู่ที่โลของเมื่อวานนี้เลยนะครับที่เป็นแท่งเทียน hammer นะครับ สักครู่โอเคนะครับอยู่ที่ 4.94 นะครับบริเวณ low เดิมอันนี้เป็นแนวรับส่วนตัวแนวต้านอยู่ที่ high เดิมนะครับ 5.55 นะครับสำหรับตัว GOG80 นะครับต่อมาจะเป็นตัวของ Cat L01 นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณการ breakout มาเหมือนกันนะครับ pattern ที่มีการ breakout เนี่ยเป็นรูปแบบของ falling wedge นะครับมีการ breakout ขึ้นมาแล้วนะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ 4.74 นะครับในด้านของแนวรับอยู่ที่เส้น 20 วันนะครับ 4.40 นะครับ อีกตัวหนึ่งที่คุณหนูยิ้มถามเข้ามาจะเป็นตัวของ ไปตู่80 นะครับ อันนี้ก็ปรับตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับพอดีนะครับแนวรับหลักเนี่ยจะอยู่ที่แนว breakout นะครับบริเวณ 5.40 บาทนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่เส้น 20 วันนะครับ 5.95 ถึง 6 บาทตรงนี้นะครับ คุณรัศมีถามตัวของกัฟเข้ามานะครับ มองไปต่อหรือเปล่านะครับ55 มีโอกาสไปถึงไหมนะครับผมมองไปต่อนะครับแต่ว่าการไปเนี่ยคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นการขึ้นสลับย่อมากกว่าที่จะขึ้นรวดเดียวเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยตัวของ RSI เนี่ยมันเข้าสู่เขต overbought นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมาเพื่อลดความร้อนแรงบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยมุมมองของตัวกราฟเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันเป็นบวกนะครับเพราะว่ามันมีการ breakout ผ่านทั้งเส้นตัวของ downtrend line นะครับรวมถึงกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น200วันแล้วยังมีสัญญาณ Golden Cross ด้วยนะครับดังนั้นมองว่ามีโอกาสไปต่อนะครับแต่อาจจะมีจังหวะที่ราคาย่อตัวสลับได้นะครับ ต่อมานะครับตัว BH นะครับอันนี้ตอบไปแล้วเป็นหุ้นแนะนำนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Zipco นะครับขอแนวรับแนวต้านเข้ามานะครับ สำหรับตัวซิปโก้นะครับราคาทรงตัวอยู่ที่บริเวณ low เดิมเลยนะครับแนวรับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1.96 นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2.208 นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเทรดในกรอบแนวรับแนวต้านได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยแกว่งตัวในกรอบ sideway นะครับกรอบก็ค่อนข้างชัดย่อเข้าใกล้กรอบล่างก็ซื้อนะครับปรับตัวเข้าใกล้กรอบบนก็เป็นจังหวะในการขายได้นะครับ สวัสดีคุณอองฟองนะครับถามตัวทองแท่งเทรดในกรอบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาทองแท่งกันนิดนึงนะครับทองแท่งเนี่ยจะมีแนวรับนะครับก็คือจุด swing low รอบล่าสุดที่ราคาปรับตัวลงมาแรงเนี่ยบริเวณ 71,000 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบล่างนะครับส่วนกรอบบนเนี่ยจะมีกรอบบนย่อยนะครับอยู่ที่ 75,700 นะครับแล้วก็กรอบหลักเลยที่เป็น high เดิมเนี่ย 81,000 บวกลบตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมองว่าเข้าใกล้กรอบล่างเนี่ยค่อยเป็นจังหวะซื้อนะครับ 71,000 บวกลบอันเนี้ยถือว่าสามารถซื้อได้นะครับไม้แรกอันนี้ก็จะเป็นราคาของทองคำแท่งนะครับ ต่อมานะครับถามตัวของ CHG เข้ามานะครับ สำหรับตัว CHG แนวโน้มดูดีนะครับมีการ breakout ผ่านเส้น downtrend line ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จังหวะย่อตัวลงไปทดสอบนะครับหรือการ pullback เนี่ย ยืนได้ไม่หลุดนะครับอันนี้ก็มองเป็นการ pullback เพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1.62 นะครับอันนี้แนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านที่2นะครับอยู่ที่บริเวณ 1.72 นะครับในด้านของแนวรับอยู่ที่เส้น 20 วันนะครับ 1.55 นะครับตัวนี้มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ สวัสดีคุณคิงนะครับถามตัวของ BJC เข้ามานะครับค้าปลีกช่วงนี้ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ BJC เองเนี่ยก็เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับรูปแบบของ Inverse Head and Shoulder นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยสามารถ break out ผ่านตัวของ neckline ขึ้นมาได้นะครับมองว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับแนวรับตอนนี้อยู่ที่แนว break out เลยนะครับ 14.60 บาทนะครับในด้านของแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 16 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นจุด swing high ก่อนหน้านะครับ คุณนริศราถามตัวของ SCB เข้ามานะครับ สำหรับตัว SCB นะครับภาพใหญ่นะครับยังเป็นบวกอยู่นะครับราคาเนี่ยปรับตัวลงมาทดสอบแนว breakout นะครับของ high ก่อนหน้าแล้วสามารถยืนได้นะครับทำให้แนว breakout ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับนะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 135 บาทนะครับส่วนแนวต้านของ SCB อยู่ที่ 138.50 นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของซิงเกอร์นะครับ สำหรับตัวของซิงเกอร์นะครับตอนนี้ เป็นลักษณะ sideway นะครับรูปแบบที่เห็นเนี่ยเป็นลักษณะของ symmetrical triangle นะครับแนะนำว่าถ้าจะเทรดนะครับรอการ breakout กรอบบนขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้แนวต้านกรอบบนเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 4.96 นะครับถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยค่อยเป็นจังหวะในการ follow นะครับเป้าหมายถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 5.30 บาทนะครับส่วนกรณีที่หลุดกรอบล่างที่เป็นแนวรับนะครับ 74.70 ตรงนี้ถ้าหลุดออกมาเนี่ยมองว่าเลี่ยงก่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ยมันเริ่มเข้าใกล้ปลายกรอบสามเหลี่ยมนะครับอาจจะไม่ได้แนะนำให้ trading ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงปลายแล้วมองว่ารอการ breakout ก่อนนะครับ ต่อมานะครับคุณกู๊ดวิวถามว่า MTC ที่31 บาทนะครับจะมีโอกาสลงมาให้รับหรือเปล่านะครับรอบนี้31 บาทนะผมมองว่าน่าจะยากนะครับเพราะว่าณตอนนี้เองเนี่ย MTC มัน breakout ตัวของ trend line ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็31 บาทเนี่ยมันเป็นจุดที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับช่วงนี้ผมมองว่าถ้าจะเทรด MTC เนี่ยอาจจะตีกรอบตัวของ Up Trend Channel ขึ้นมานะครับแนวรับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ33 บาทนะครับมองว่ารอซื้อที่33 บาทได้นะครับถ้า31 บาทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากนะครับ เดี๋ยวขออีก2คำถามสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ AOT นะครับ สำหรับตัว AOT นะครับเป็นลักษณะ sideway นะครับ pattern ที่ฟอร์มตัวอยู่เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ descending triangle นะครับ AOT มีกรอบบนอยู่ที่ บริเวณ 53.75 นะครับส่วนกรอบล่างเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 49.75 นะครับ AOT เนี่ยอาจจะแนะนำให้รอจังหวะการ breakout ขึ้นไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้า breakout ขึ้นไปได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกทิศทางฝั่งขาขึ้นนะครับแนวต้านถัดไปเนี่ย 55.75 ที่เป็นกรอบบนนะครับส่วนกรณีที่หลุดกรอบล่างนะครับอันนี้ก็อาจจะเลี่ยงนะครับเดี๋ยวขออีกหนึ่งคำถามนะครับ จากคุณเคโรโลนะครับถามตัว BCH เข้ามานะครับ สำหรับตัว BCH ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นการฟอร์มตัวของรูปแบบ Inverted Head and Shoulder นะครับแล้วก็กำลังขึ้นทดสอบแนวต้านของ neckline ด้วยนะครับก่อนหน้านี้เรามีไหล่ซ้ายมีหัวนะครับตอนนี้ฟอร์มไหล่ขวาแล้วกำลังขึ้นทดสอบตัวนี้สามารถเทรดแบบ breakout ได้นะครับถ้า breakout ผ่านแนวต้าน neckline นะครับซึ่งก็กำลังจ่อเลยนะครับ 10.20 ตรงนี้จะเป็นจังหวะ follow ขึ้นไปนะครับเป้าหมายถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 10.60 นะครับแนวต้านแรกแล้วก็แนวต้านที่2เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 11 บาทนะครับสำหรับตัว BCH รอเก็งกำไรการ breakout ได้นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับรายการ Wealth Design by Yuanta นะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ